มาเรียบร้อย บอสมาแล้ว เอาแล้วก็ผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มากับผมพุฒิพงศ์gamer นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Bullet Angel นะฮะจำได้แล้วนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโหมดอู อูช่างมันเถอะนะฮะ โหมดอ่าหรือผมจะเรียกว่าโหมดแมงมุมแล้วกันนะฮะ โอเค กดเริ่ม เดี๋ยวขอเข้าไปโกดังได้ไหม ป่ะ เริ่มฮะ โอ้ย โอเคนะ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย อุ้ย อืม ใจเย็น ใจเย็น ไอแมงมุม นางพญาแมงมุม ใจเย็น โอเคฮะ ใช้ปืนพกดีกว่า ปืน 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 ปืนพก ปืนพกนั่นแหละ ใจเย็น ใจเย็น ไอ้ชาย ใจเย็น อุ้ย อือหือ แป๊บแป๊บแป๊บ เรียบร้อยฮะ กำจัดเรียบร้อยแล้ว โอเค อุ้ย อืม ขอใจเย็นเพื่อน ใจเย็น อุ๊ย แป๊บ อือหือ สามสิบ ช่วยด้วยเพื่อน เรียบร้อยละ เฮ้ย อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาตอนนี้ อย่าเพิ่งมาตรงนี้ โอ้ย กระสุนไม่มี เรียบร้อย เจอบั๊กแบบนี้อีกแล้วเหรอจริง แป๊บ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 อยู่ไหนอ่ะอ่ะอยู่ไหนอ๋อนี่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  เอ้ย อือหือใจเย็น โอ้ย มันเรียบร้อย บอสมาแล้ว สวัสดีฮะวัยรุ่น ขอขอขอเอากระสุนก่อน ใช้ใช้ใช้ก่อนแป๊บนึงขอแป๊บนึง เอ้ยทำไมต้องเล็งแต่ฉันไปเล็งคนอื่นไม่ได้เหรอฮะเล็งเล็งคนอื่นไม่ได้เหรอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จะปึ๊บหมดเดี๋ยวหมด ขอเต้นก่อนขอเต้นก่อน โอ้ย มาซ่อมก่อนตรงนี้ มา เรียบร้อย ไปก่อนเพื่อนใจเย็นขอร้องนะอย่าเพิ่ง โอ้โอ้ อุ้ย จะตาย อุ้ยทำไมมันแรงแต่ฉันวะ ใกล้ตายแล้ว โอ้เสร็จสักทีฮะ เรียบร้อย โอเคเลยครับผม เอาละใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย วู้